สวัสดีครับเพื่อนๆ เรื่องอาหารการกินโดยเฉพาะประเภทผลไม้ในเขมรนะ เออเขาบอกว่าเป็นประเทศแนวเกษตรแท้ๆ แต่ว่าคนในประเทศนะแทบไม่มีผลไม้กิน เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องผลไม้ต้องตั้งสถานการณ์ก่อนว่าเพราะอะไรเขมรถึงได้โดนกระทบเรื่องอาหารสด จนคนพูดถึงในเชิงว่าของไม่มีจะกินแล้วแบบนี้จริงๆ เหตุการณ์ก็เริ่มมาจากความตึงเครียดชายแดนระหว่างไทยกับเขมรในปีที่แล้วเนี่ยแหละที่มีการปะทะกันจริงๆขึ้นมา แล้วก็นำไปสู่การปิดด่านหลายจุดทั้งสองฝั่ง แล้วแต่ละจุดก็เป็นช่องทางหลักของการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะสินค้าการเกษตร ผักผลไม้ของสดนั่นแหละ ทีนี้เขมรออกมาตรการห้ามนำเข้าผักผลไม้และเชื้อเพลิงจากไทยที่ด่านบกหลายแห่งทันทีในตอนนั้นนะนะ ส่งผลต่อชีวิตของคนธรรมดาชาวบ้านทั่วไปที่ต้องซื้อของกินของสด จากทุกวันที่เคยมีรถบรรทุกผักผลไม้ของสดจากไทยวิ่งเข้าเขมรเป็นพันๆตันน่ะ ทีนี้พอมีคำสั่งห้ามเข้ารถพวกนี้ก็ถอยกลับบ้านไม่ได้เข้าไม่ได้ส่งต่อ ไทยก็ได้รับผลกระทบนั่นแหละไม่ได้ส่งของเข้า แต่ว่า คนที่กำลังจะอดตายคือใคร ทำไมผลไม้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ในปกติแล้วเขมรเองก็จะมีผลไม้ท้องถิ่นเหมือนกันนะ อย่างมะม่วง กล้วย ส้ม แต่ว่าปริมาณไม่เพียงพอกับความต้องการของคนในเมืองใหญ่ แล้วก็ตลาดที่เขาเอาไปขายของอะนะ ปกติในตลาดเนี่ยเขาก็ต้องการผลไม้ทุกวันอยู่แล้ว ต่างจากในไทยเลยที่มีระบบโลจิสติกผลไม้ชัดเจน ทำสวนเก็บขนส่งทุกวันราคาก็เลยถูกและสด แต่เขมรห้ามนำเข้าผลไม้ไทยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา ก็แน่นอนของในตลาดลดลง มันไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ แต่ตัวเลือกนะหายไปเยอะ แล้วก็ราคาขยับขึ้นจากเดิมมาก อย่างล่าสุดที่ผมไปดูมานะของเดือนมกรามกราสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลาดพนมเปญบอกว่าราคาถั่วฝักยาว นี่แค่ถั่วฝักยาวก่อน ขึ้นเป็นประมาณ สี่หมื่น เรียว ก็ตีเป็นเงินไทย สามร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโล โอ้โห ถั่วฝักยาว บ้าไปแล้วถั่วฝักยาวในเขมรกิโลละ สามร้อยแปดสิบ บาท เพราะว่าผลผลิตในฤดูกาลมันแห้ง ปริมาณมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของเขา จริงๆนี่มันคือราคาที่สูงมากสูงเกินไป สูงเว่อร์ๆสำหรับคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกคนเลย ถ้ามาเทียบกับราคาในตลาดไทยนะ ถั่วฝักยาวในไทยนะจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลประมาณนี้ ลองไปเจอ สามร้อยแปดสิบ บาทแบบในเขมรดิ โอ้โห คนธรรมดาซื้อไม่ลง ทีนี้ผัดกะเพราในเขมรจะไม่กล้าใส่ถั่วฝักยาวอีกต่อไป มาราคาผลไม้บ้าง สิ่งของในชีวิตจริงเขมร แต่ว่าในสื่อของเขานะไม่ได้ลงราคาผลไม้ชัดเจนทุกชนิดครับ แต่ว่าบางครั้งเมืองไทยเองนะก็เผยราคารถผลไม้ไทยที่เคยเข้าเขมรประมาณว่า รถบรรทุกผลไม้หนึ่งคันนะนะจะบรรจุของมูลค่าประมาณ สองหมื่น บาทต่อคัน นี่ราคาที่เคยส่งแต่พอของพวกนี้ไม่ได้เข้าไปขายในเขมรแบบปกติก็หมายความว่าสินค้าที่ควรจะถูกกว่าเนี่ยกลายเป็นขาดตลาดและถูกบวกราคาก็เหมือนอย่างถั่วฝักยาวนั่นแหละ อย่างพวกผักผลไม้เช่นมะม่วงมังคุดกระเจี๊ยบมะละกอถั่วฝักยาวอ่ะถั่วฝักยาวพูดไปแล้ว เหล่านี้ก็เป็นสินค้าไทยราคาย่อมเยาเมื่อก่อนนี้ในไทยอาจจะแค่ร้อยบาทต่อกิโลนะสำหรับบางชนิดผลไม้ฤดูตามภูมิภาค แต่ในเขมรตอนนี้ผันผวนหนักครับ ก็อาศัยมาจากประเทศอื่นเช่นจีนเวียดนามค่าส่งก็สูงกว่าอยู่แล้วรายงานบอกว่ารัฐบาลเขมรนะต้องตั้งทีมคอยเฝ้าดูราคาอาหารตลอดเวลาเลยนะมันวิกฤตถึงขั้นนั้นเลยอามโหรีแมว ทีนี้ก็ไปนึกถึงคอมเมนต์ของชาวเขมรในช่วงนั้นนะช่วงแรกๆเลยเพื่อนๆก็น่าจะจำกันได้บ้างแหละเออหลังจากที่เป็นกระแสข่าว เรามีผลไม้ในประเทศเราไม่ต้องพึ่งของไทยก็ได้ปิดถาวรไปเลยห้าร้อยปีพอผ่านมาอีกสักไม่กี่สัปดาห์คอมเมนต์เริ่มเปลี่ยนเป็นตลาดผลไม้แทบว่างไม่มีอะไรให้เลือกเลย อีกคนก็ซื้อผลไม้แพงกว่าปกติหลายเท่าเด็กๆที่บ้านต้องซื้อผักผลไม้ลดลงเพราะว่าราคาพุ่งเนี่ยเป็นเสียงจากประชาชนทั่วไปไม่ใช่ข่าวทางการเลยเพราะว่าถูกแชร์ต่อจากคนเขมรเองนั่นแหละในพวก Facebook Twitter แล้วก็มีคนไทยแปลต่อๆกันมา อย่าไปหวังว่าจะเจอคอมเมนต์ระทมใจเหล่านี้ใน TikTok นะเพราะว่า TikTok นี้เน้นอวยอย่างเดียวถ้าอยากดูความจริงต้องนั่นน่ะที่ชาวบ้านเขาคอมเมนต์อะไรกันทั้งสื่อข่าวในประเทศอ่ะแต่ว่าบางสื่อในเขมรก็ปิดกั้นคนไทยแล้วผมก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เวลาสื่อในเขมรเขาบอกว่าราคาผลไม้อะไรขึ้นราคานะโอ้โหคอมเมนต์ด่ากันใหญ่เลยชาวเขมร ทีนี้พอผลไม้ราคาแพงขึ้นชัดเจนเลยคนซื้อผลไม้ลดลงน้อยลงอยู่แล้วร้านค้าขนาดเล็กเขาก็ต้องขึ้นราคาหนีต้นทุนที่มันสูงไงถ้าเกิดว่าพวกพืชผักพื้นบ้านไม่พอกินก็ต้องพึ่งการนำเข้าจากไหนละจีนเวียดนามจากไทยนะโดนปิดไปนานแล้วรอบเมืองใหญ่อย่างพนมเปญหรือว่าเสียมราชนะราคาพุ่งมากกว่าในพื้นที่ชนบทซะอีกเพราะว่าคนเขาจ่ายได้ในราคาที่แพงกว่าไงคือมีตังกว่าชาวบ้าน ทีนี้มาดูผลกระทบในไทยบ้างมันมีอยู่เหมือนกันนะอย่างหน้าด่านใหญ่ๆอาด่านประเทศ ร้านขายผักผลไม้หน้าด่านในจังหวัดไทยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันราคาผักผลไม้ในตลาดไทยก็ขึ้นเป็นบางส่วน แม้แต่ปลาช่อนก็เคยมีข่าวขึ้นราคาแล้วจากหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นสองร้อยห้าสิบต่อกิโลเพราะว่าของจากเขมรเข้ายากปลาช่อนเขมร แต่ด้วยความที่ในไทยก็หาได้ไงก็เลยไม่ได้ลำบากอะไรมากทีนี้คอมเมนต์เขมรต่อ เขาบอกว่าปีนี้ราคาผักผลไม้โหดเกินไปแล้วตั้งแต่ไทยปิดไปเนี่ย ของขึ้นราคาทุกอย่างแทบไม่กล้าเดินตลาดเลย จะกินส้มกินพริกแต่ละทีก็ต้องคิดแล้วคิดอีก รัฐบาลน่ะช่วยดูหน่อย แม้แต่พริกยังแพง อีกคนบอกว่าเมื่อก่อนนะ ห้าพันเรียวได้ของเต็มถุง เดี๋ยวนี้ซื้อได้นิดเดียว ผลไม้นำเข้าแพงมากจนต้องมาหามะละกอหรือว่ากล้วยในสวนกิน แล้วสู้ไม่ไหวจริงๆตอนนี้ คนต่อมาบอกนี่คือบทเรียนเลยว่าเราน่ะพึ่งพาการนำเข้าจากไทยมากเกินไป พอมีปัญหาปิดด่านเราก็ลำบาก ถ้าเราปลูกเองได้เยอะกว่านี้คงไม่ต้องมาเจอวิกฤตของราคา อีกคนว่าจะกินส้มตำใส่พริกเยอะๆยังต้องเกรงใจกระเป๋าตังค์เลย ของแพงเหมือนกินทองเข้าไปด้วย อยากให้ด่านเปิดเร็วๆจัง คนต่อมาบอกคนขายก็ลำบาก รับมาแพงก็ต้องขายแพง ลูกค้าก็บ่นน้อยลงเรื่อยๆ ตลาดเงียบเหงามากช่วงนี้ คนต่อมานี่ยาวหน่อย ลำบากเหลือเกิน แค่จะซื้อแครอทกับผักกาดมาทำข้าวต้มให้ลูกกินยังต้องคิดหนักเลย อันนี้น่าจะเป็นแนวคนชนชั้นกลางขึ้นไป ตั้งแต่ปิดด่านไทยมานะราคาผักในตลาดพุ่งขึ้นเท่าตัว เคยซื้อ สามพัน เรียวตอนนี้เกือบหมื่นแล้ว เงินในมือแทบไม่มีค่า อยากจะให้ผู้นำน่ะช่วยควบคุมราคาสินค้าก่อนที่ชาวบ้านจะอดตายกันหมด เพราะว่าสู้ราคาไม่ไหว คนต่อมาบอกเห็นราคาผักผลไม้แล้วเศร้า ตอนด่านปิดเราถึงได้รู้ว่าเราพึ่งเพื่อนบ้านเกินไป ของแพงจนคนไม่กล้าซื้อกิน ทั้งๆที่ดินบ้านเราน่ะก็กว้างขวางนะ แต่เรากลับผลิตไม่ได้ อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นแรงผลักดันให้หันมาสนับสนุนเกษตรในประเทศอย่างจริงจัง จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับราคาที่ขึ้น คนต่อมาบอกว่าเป็นคนขายยังเครียดเลย ไปรับผักจากแหล่งกระจายสินค้ามา ราคามันโดด พอเอามาวางขายในตลาดชาวบ้านเขาก็ว่าว่าขายแพงบางวันอะผักเหลือเน่าจนเสีย เพราะว่าขายไม่ออก คนซื้อบ่นว่าแพง คนขายก็ขาดทุนเพราะว่าต้นทุนมาสูง ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้ต่อไปนะ พ่อค้าแม่ค้าคงต้องปิดแผงไปหางานอื่นๆทำกันหมด ทำที่ไหนอย่าบอกนะว่ามาไทย คนต่อมาบอกว่าเงินเดือนเท่าเดิม แต่ค่าอาหารพุ่ง วันก่อนไปซื้อมะม่วงกับส้มมาทาน ราคาแทบจะเท่ากับข้าวสามมื้อเลย ตอนนี้ต้องเน้นกินมาม่าแทนไปก่อน ผักสดๆกลายเป็นของราคาแพงสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงินไปแล้ว อยากให้มีการเปิดด่านโดยเร็วที่สุด อ่ะ นี่ก็คือความทุกข์ยากคอมเมนต์ชาวเขมร อยากกินผลไม้ผลไม้ก็แพงผักก็แพง ของสดแทบไม่มีกิน ราคาแพงเกินไป อดอยากไปด่าไทยไปควบคู่กันก็เหมาะสมกันดี อ่ะ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ